สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับผมเต่านินจาครับ ทาง เอส เอส เค ที วี วันนี้เช้าวันศุกร์ นะฮะก็เป็นวันศุกร์ที่สดใส จังหวัดลำปางเราก็หมอกควันก็เบาบางลงเยอะมากเลยนะฮะ วันนี้อากาศสดใสมาก นะฮะ ก็ถือว่าเป็นวันที่สดชื่นอีกวันหนึ่งนะฮะของพี่น้องชาวจังหวัดลำปางแล้วก็ภาคเหนือนะครับ แต่ถ้าจะสดใสมากไปกว่านั้นเนี่ยนะฮะผมอยากจะนำเอาเรื่องของ ว่าที่นายกนะฮะมาพูดให้ฟังสักเล็กน้อยนะฮะ เนื่องจากเมื่อคืนนี้นอนดูโทรทัศน์นะครับ ก็เห็นเขานำเอาบรรดาผู้สมัครต่างๆเนี่ยนะครับมาวิเคราะห์กัน นะก็ไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยพรรค พลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติพรรค ภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์นะพรรคก้าวไกล นะครับ ส่วนพรรคที่เขา ไม่ได้นำมาวิเคราะห์เหมือนกับบอกว่าอยู่นอกสายตาอะไรทำนองนี้นะก็จะมี เสรีรวมไทยพรรคชาติไทยพัฒนาพรรค ไทยสร้างไทยของคุณหญิงหน่อย นะครับ ก็ไม่ว่ากันนะฮะนั่นคือการวิเคราะห์ของ ผู้สื่อข่าวเขานะครับ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยนะฮะ ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า ความนิยมแต่เดิมเนี่ยนะฮะ ผมได้เดินงานตรงนี้มานะฮะ ผมเองไม่ได้หวังว่าผมจะต้องมียศถาบรรดาศักดิ์อะไร และก็ไม่ได้หวังที่จะเป็นสสเป็นรัฐมนตรีรัฐมนตรีอะไรกับเขาทั้งสิ้นนะฮะ หวังอยู่อย่างเดียว พรรคใดก็ได้นะที่เห็นคุณค่าของพ่อแม่พี่น้องประชาชน เห็นคุณค่าของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ ยกระดับเขานะ ให้ทัดเทียมกับคนไทย เนื่องจากว่าเขาอยู่ในประเทศไทยแล้วเนี่ยนะเขาไม่จะไม่รู้จะไปไหนแล้ว นะเขามีบ้านมีช่องเขาเรียกว่าบ้านช่องห้องหอเนาะเขามีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เราก็มองข้ามเขา นะ ดังนั้นเนี่ยการที่ผมทำงานตรงนี้เนี่ยนะฮะ เราทำงานหวังอยู่อย่างเดียวก็คือหนึ่ง เราต้องการให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเหล่านี้ได้สิทธิ ทั้งเรื่องที่ทำกินเรื่องแหล่งน้ำ เรื่อง การไม่ถูกเจ้าหน้าที่รัฐรังแกนะไม่ถูกกดขี่ข่มเหง และสิทธิเรื่องบัตรเรื่องใบ นะ หลังจากที่เราพยายามพูดเรื่องนี้มาโดยตลอดผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายพรรคนะ ได้ติดตามรายการของเรา ได้ติดตามการทำงานของผม ก็มีหลายพรรคออกมาพูดแต่มันไม่เข้าเป้าสักพรรค นะไม่เข้าเป้าสักพรรค ก็เลยดูว่าเออเขาไม่เข้าใจ นะไม่เข้าใจความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชน แต่เดิมนั้นเนี่ยนะฮะผมเดินทำข่าวให้กับทางท่านสสสุธาประทีปนันทหลาง ในฐานะที่ผมรักเคารพแล้วก็นับถือท่าน ที่รักเคารพนับถือท่านก็เพราะว่าท่านเป็นคนตรงไปตรงมา แล้วก็ไม่เบียดบังเงินของทางราชการนะครับ ในการเดินงาน ร่วมกับ ผมมาเนี่ยนะฮะสองสามปีเนี่ยท่านใช้งบประมาณส่วนตัวผมก็ใช้งบประมาณส่วนตัวผมเช่นเดียวกันไม่เคยเรียกร้อง นะจนเงินที่ไว้ทำธุรกิจเรื่องจะซื้อข้าวมาสีเรื่องทำน้ำ ดื่มขายร่อยหรอ ตอนนี้ต้องหยุดธุรกิจนะฮะหลังจากที่ซบเซามาจากการระบาดของโควิดแล้วเนี่ย นะ แล้วท่านก็ทำงานเข้าเป้า แล้วเปรียบประหนึ่งว่าท่านเป็นตัวแทนของพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี มันก็ทำให้คะแนนนิยมของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นดีวันดีคืน ในเขตที่เขาบอกว่า อย่างภาคเหนือเนี่ยนะฮะ ไม่มีทางที่จะตีแตกแต่เราสามารถทำได้ นะทำให้ค่านิยมของพรรคอื่นๆนั้น ตก ไม่น้อยเลย แต่ปรากฏว่า หลังจากที่เราทำงานตรงนี้เนี่ยนะฮะ กลับไม่ได้รับการสนองตอบในโค้งสุดท้ายเปรียบเสมือนพวกเราถูกทิ้งอะฮะ นะถูกทิ้งอย่างไม่ใยดีเลยนะ ทั้งจากทางพรรคทั้งจากตัวของนายกเอง เรื่องที่ค้างคาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชาวบ้านรากหญ้าเรื่องของพี่น้องชาติพันธุ์ถูกทอดทิ้งอย่างสิ้นเยื่อใย นะฮะ เราไม่ได้โกรธนะฮะและเราก็ไม่ได้เกลียด แต่เราเห็นว่าการทำงานของรัฐบาล การทำงานของคนที่มีอำนาจในการสั่งการเนี่ย นะมันต้องทำงานอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ทั้งนั้นผลประโยชน์ก็เพื่อประชาชนเท่านั้นเอง เพราะผมมองทางด้านเศรษฐกิจอาจจะมองไม่เหมือนชาวบ้านนะผมไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์ไม่ใช่ด็อกเตอร์ไม่ใช่นักบริหารธนาคาร หรือบริษัทใหญ่ๆแต่เรามองในระดับชาวบ้าน เรามองในฐานะที่เราเป็นสื่อคนหนึ่งเนี่ยนะเรามองว่า ถ้ารัฐบาลพยายามส่งเสริมนะฮะ ให้สิทธิพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะครับ รากหญ้า และพ่อแม่พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์อย่างจริงจังเนี่ย นะครับ ทำให้เขาเหล่านี้เนี่ยนะฮะผ่อนสั้นผ่อนยาวเรื่องหนี้สินนะครับ ทำให้เขามีอยู่มีกินนะหนี้สินเบาบางลงจนหมดไปในที่สุด นะครับถ้าเขาไม่ถูกรังแกไม่ถูกรีดไถนะ เมื่อเขาหมดภาระหนี้สินแล้วเนี่ยนะฮะเขาทำงานได้เงินมีเงินเก็บ เขาก็อยากจะซื้อนั่นนี่นู่นนะไม่ว่าจะเป็นวิทยุโทรทัศน์ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์รถยนต์ นะเสื้อผ้า สร้อยแหวนนาฬิกานะของกินของใช้ เขาซื้อแน่นอน ดังนั้นเงินเงินอ่ามันก็จะกลับเข้ามาสู่ ใครฮะสู่ผู้ผลิตนะสู่อะไรต่อมีอะไรอีกหลายอย่าง เห็นไหมเงินมันก็จะย้อนกลับมาเนี่ยเข้ามาในระบบ การค้าการขายก็จะดีขึ้น นั่นแหละเศรษฐกิจในระดับ ภูมิภาค ในระดับมหาภาค หรือในระดับท้องถิ่นมันก็จะดีขึ้นประชาชนก็จะ ไม่อยู่ในภาวะของความอดอยากยากจน แต่ทุกวันนี้ประเทศไทยที่มัน ยากจนอยู่ทุกวันเนี่ย เหตุก็เพราะว่าเราไปบีบเราไปรังแกกลุ่มรากหญ้าและชาติพันธุ์ครับ เขาเหล่านี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะโงหัวขึ้น นายทุนนักการเมืองทั้งท้องถิ่นนะแล้วก็ระดับประเทศ รวมทั้งข้าราชการ มีที่ดินกันคนละเป็นร้อยไร่พันไร่ นะนายทุนพรรคการเมืองมีที่ดินกันเยอะแยะมากมายแต่ประชาชนมีสี่ห้าไร่เนี่ยถูกจับ เห็นไหมมันแตกต่างไหม ถ้าประชาชนได้รับการดูแลแก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างจริงจัง อย่างที่ท่านสสสุธาท่านทำมาเนี่ย นะครับเชื่อเหลือเกินว่าปัญหาต่างๆมันจะเบาลงนะความอดอยากยากแค้นความอดอยากยากจนมันจะบรรเทาลง เพียงแต่ควบคุมให้มันถูกต้อง ไม่ใช่ปล่อยให้นายทุนสร้างรีสอร์ทโอ้ใหญ่โตโมโหลานวันดีคืนดีเนี่ยมาไล่จับไล่ยึดไล่ทุบทิ้ง ก็การสร้างรีสอร์ทการสร้างสนามกอล์ฟมันไม่ได้เสร็จภายในวันเดียวหรือเดือนเดียวมันใช้เวลาเป็นปี ก็แล้วทำไมณเวลานั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐไม่เห็น ไม่รู้ไม่ทราบเพราะอะไรครับ เพราะเงินใต้โต๊ะหรือเปล่าเพราะการจ่ายสวยหรือเปล่าเพราะการทุจริตหรือเปล่า เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเป็นชาวบ้านเนี่ยนะไปถางไร่แค่สองไร่สามไร่ถูกจับมาถูกยึดไม่มีที่ทำกิน นี่คือความทุกข์ของประชาชน และนี่คือสิ่งที่เราเดิน นะฮะณเวลานี้เราก็เดินเรื่องของที่ทำกินอยู่ณเวลานี้เราก็เดินเรื่องของบัตรชาติพันธุ์อยู่ และณเวลานี้เราก็เดินช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ที่ถูกเจ้าหน้าที่รัฐรังแกใส่ร้ายแจ้งความดำเนินคดี เห็นไหมฮะ เขาเหล่านี้โดนอย่างนี้มาโดยตลอด ทั้งๆทที่พื้นที่ทำกินนั้นเขาทำกินมาอย่างยาวนานแล้ว แล้วรัฐบาลเองก็มีโครงการคทช.แต่ปรากฏว่าปล่อยให้เจ้าหน้าที่ไปรังแกประชาชน ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองปล่อยให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ เข้าไปรังแกประชาชน นะโดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้าน บางคนที่ ยอมเป็นขี้ข้ารับใช้ นะทางปลัดทางนายอำเภอ รังแกประชาชน เราร้องเรียนไปส่งเรื่องไปรัฐบาลไม่ใส่ใจแล้ว นะ ไม่สนใจแล้ว เรื่องอยู่ที่ผมเนี่ยเป็นร้อยเรื่องครับและเป็นเรื่องที่ต่อยอดได้เลย นะฮะ ง่ายๆไม่ยาก ถ้านักการเมืองมองเป็นนะนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์มองเป็นเนี่ยแค่มาต่อยอดตรงเนี้ย ผมพูดได้เลยครับว่าท่านชนะถล่มทลายแน่นอนแต่ ปรากฏว่าท่านไม่สนใจพรรคของท่านนะฮะรวมไทยสร้างชาติไม่สนใจรวมทั้งพลังประชารัฐด้วยไม่สนใจ แล้วอย่างนี้จะให้เรายืนหยัดต่อสู้นะชมเชียร์เลียสองพรรคนี้ชมเชียร์เลียนายกรัฐมนตรีอยู่ได้หรือ เราบอกแล้วไงว่าเราไม่ได้ต้องการอะไร เราต้องการความจริงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเท่านั้น นะครับ เสร็จแล้วในบรรดาพรรคการเมืองที่สนใจประชาชนจริงๆ สนใจกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์จริงๆนะที่ผมได้สัมผัสด้วยตัวผมเองนะ ไม่ใช่ใครมาเล่าให้ฟัง ก็เห็นมีพรรคของ ท่านคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ นะไทยสร้างไทย ท่านใส่ใจฮะท่านสนใจ เราได้เคยมีโอกาสนะ ที่ได้ไปนั่งพูดคุยกับท่าน ท่านไม่มีแบบพรรคอื่นนะ พรรคอื่นผมไปนั่งคุยกับสันติพร้อมพัฒน์ เลขาพรรคพลังประชารัฐมาแล้ว นะฮะไม่ใส่ใจไม่สนใจ ไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งสิ้นที่เกี่ยวกับประชาชน สนใจอย่างเดียวว่า ไอ้คนที่จะลงสมัครสส ที่เขาส่งลงเนี่ย นะเที่ยวไปกว้านเอา อดีตกำนันอดีตผู้ใหญ่บ้านอดีต นายกอบตนายกเทศบาลนายกอบจ หรืออดีตสสเก่าสอบตกแล้วคนเหล่านี้ไม่รู้พฤติกรรมเบื้องหน้าเบื้องหลังบางคนเนี่ยนะถูกคดีปปชฟ้องร้องอยู่ แปดเก้า คดีก็ยังเอามาลง นะเหมือนกับมาฟอกขาว และหลายคนเนี่ยไม่มีฐานนะครับ ก็ยังเอามาลง นะถ้ามีฐานเนี่ยเลือกตั้งสมัยที่แล้วมันต้องได้เป็นนายก เราคิดแค่นี้แหละครับ แต่เขากลับมองอีกทางหนึ่ง คุณค่าของประชาชนเขาไม่มอง นะ เราเสนอ อผ่านคนไปหลายคนนะไปยังพรรค รวมไทยสร้างชาติไม่เคยใส่ใจเลย นะความต้องการของประชาชนความต้องการของพี่น้องอกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยเขาไม่เคยใส่ใจเลย นะมีบางพรรค นะอย่างก้าวไกล ก็ลงพื้นที่เข้าหาพี่น้องชาติพันธุ์เป็นสิ่งที่ดีฮะ แต่ก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรให้กับพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์ได้เพราะเขายังไม่เข้าใจในบริบทความต้องการหรือเปล่าเราไม่ทราบ แต่ก็มีข่าวออกมาในในลักษณะของทางลบพอสมควร นะฮะจริงๆแล้วเขาเขาเดินนโยบายดีนะนะ แต่พรรคอื่นๆไม่ใส่ใจเลยฮะเพื่อไทยไม่ใส่ใจเลยภูมิใจไทยไม่ใส่ใจเลย นะฮะ แต่ตรงกันข้ามฮะเราคุยกับทางคุณหญิงท่านท่านใส่ใจครับ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกมีความหวังว่า สมัยหน้าเสร็จสิ้นการเลือกตั้งนะพรรคนี้ได้เป็นรัฐบาล พ่อแม่พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์พ่อแม่พี่น้องประชาชนกลุ่มรากหญ้าในประเทศนี้ จะได้รับการดูแลมากขึ้น เพราะเราทำงานเราเดินงานเรารับเรื่องราวจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาสามสิบกว่าปีเรารู้ครับว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนจริงๆต้องการอะไร ข้อสรุปมี สี่ห้า ข้อที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนต้องการพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ต้องการ แต่พรรคการเมืองไม่ต้องการ นักการเมืองไม่ต้องการ ดังนั้นมันจึงทำให้ ทั้งสองพรรคเนี่ยคะแนนตกครับ แต่เดิมภาคเหนือคะแนนมานะผมบอกได้เลย นะณเวลานี้เนี่ย จากเขารักลุงตู่ลุงตู่สู้ๆ เขาไม่เอาลุงตู่แล้วครับ ผมบอกได้เลยครับ ผมอยู่ที่นี่ อยู่กับประชาชน แล้วก็ไม่ใช่ว่าแค่ไปกินข้าวกับประชาชนนะฮะเราไปคลุกคลีตีโมง นะกับกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยนะอย่าว่าแต่ในประเทศไทยเลยนะในรัฐฉานเกือบทุกชาติพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยงไทยใหญ่อาขาวะ นะปะลองลาหู เย้ามงนะ เราไปสัมผัส เราไปคลุกคลีเราไปอยู่เราไปช่วยชี้แนะ เรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพ นะเพื่ออะไรเพื่อ ต้องการให้เขาช่วยแก้ไขปัญหายาเสพติดที่ทะลักเข้าประเทศไทยณช่วงนั้นเบาบางลง แม้แต่การตัดฝิ่น แต่มาช่วงหลังปีกว่าสองปีเรามาเดินช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศ ยาเสพติดเริ่มทะลัก นะ แล้วเราก็ทำรายงานให้กับนายกเยอะแยะมากมายช่องทางเอ่ยขบวนการผลิตเอ่ยกลุ่มบุคคลเอ่ยแม้แต่โรงงานผลิตยาเสพติดแต่ก็ปรากฏว่าไม่มีการดำเนินการใดๆนั่นแหละคือสิ่งที่ผมถอดใจ นะฮะ แต่พรรคใดก็ตามเนี่ยที่ใส่ใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนพรรคนั้นเราพร้อมที่จะให้การสนับสนุนและเราพร้อม ที่จะเดินเคียงคู่เคียงข้างไม่ใช่ต้องการยศถาบรรดาศักดิ์อย่างที่บอกมาแล้ว แต่เราต้องการให้การช่วยเหลือไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างจริงจังเท่านั้นเองจริงอยู่ณเวลานี้กำลังใกล้เลือกตั้ง พรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงหน่อย ยังช่วยอะไรพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ไม่มากแต่ ถ้าเราเข้าไปรับเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วให้รัฐบาลแก้ รัฐบาลไม่แก้สมัยหน้าเราแก้ นะครับ นั่นคือสิ่งที่ประชาชนจะได้ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องประชาชนต้องมองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ ที่ติดตามผมเต่านินจาทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในหลายประเทศด้วย ที่มีพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ไปอยู่อาศัยนะครับ ผมจึงใคร่ขอชี้แนะนะครับว่า ถึงเวลาผมจะบอกว่าให้ท่านเลือกพรรคการเมืองพรรคใด ให้ดูที่คนเขาลงไปหาท่านเขาลงไปหาเรื่องอะไร ไปดูตรงนั้นครับ อีกไม่กี่วันเนี่ย คิดว่าท่านจะได้ ตาสว่าง ว่าพรรคการเมืองไหนหัวหน้าพรรคการเมืองใด ที่ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้อย่างจริงจัง และก็จริงใจ ไม่ใช่เสแสร้ง นะหลายพรรคพยายามที่จะ เอาหน้ากลุ่มชาติพันธุ์ นะแต่ใจลึกๆจริงๆแล้วพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ที่เคารพครับเขาไม่จริงใจต่อท่านหรอกครับ เขาต้องการเพียงฐานคะแนนเท่านั้นการช่วยเหลือไม่มีผมกล้าพูดเลย นะครับ ขนาดกกต.นะฮะ รวม ประชากร ในเขตเลือกตั้งเพื่อที่จะให้ได้ตามที่กฎหมายกำหนดยังรวมเอากลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยนะ เข้ามาเป็น ประชากรด้วย เพราะก็เห็นว่ามีนิวาสสถานบ้านช่อง อยู่เป็นที่เป็นทางแล้วแต่ปรากฏว่ารัฐบาลเองไม่สนใจเรื่องนี้ ก็ในเมื่อเขา เขารวมประชากรอย่างนี้คนเหล่านี้เป็นประชากรไทยแล้ว แล้วทำไมกรมการปกครองนะกระทรวงมหาดไทยจึงไม่เดินหน้าทำบัตรทำใบให้เขาทำไมปล่อยให้คนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย นะแล้วมีรายชื่อรวมอยู่ใน กลุ่มราษฎร นะในเขตเลือกตั้ง ต้องถูกเจ้าหน้าที่รัฐบังคับให้ไปทำบัตรพม่า นะแล้วเจ้าหน้าที่รัฐก็ไปบีบบังคับให้เขาทำบัตรพม่า แล้วการทำบัตรนั้นไม่ใช่ทำโดยเองด้วยตัวเองโดยตรงได้นะครับ ต้องผ่านนายหน้า เพราะนายหน้าเรียกเงินแพงแล้วเจ้าหน้าที่รัฐก็กินด้วยกินกันเป็นขบวนการครับ เรื่องแค่นี้รัฐบาลทำได้แต่ไม่ทำครับ แบบนี้เหรอครับที่เราจะต้องไปเลือก แบบนี้เหรอที่เราจะต้องไป เอาคะแนนให้กับพรรคการเมืองที่ ไม่ใส่ใจ พ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ เห็นไหมฮะ นี่คือสิ่งง่ายๆ แล้วผมจะนำเอาเรื่องนี้มาบอกกล่าวกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเป็นระยะระยะระยะตลอดไป และผมจะลงพื้นที่ครับ ไปอธิบายความทั้งหมด ในทุกพื้นที่ นะ ทางภาคเหนือทุกจังหวัดทางภาคเหนือ หรือแม้แต่ภาคตะวันตก ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับทราบให้พ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ได้รับรู้ ว่าสมควรที่จะต้องสนับสนุนใคร เป็นนายกสนับสนุนพรรคการเมืองใดให้เข้ามาบริหารประเทศ เราอย่าสนับสนุนคนเอาแต่พูดดีแต่พูด แต่ไม่ใส่ใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่เช่นนั้นวิถีชีวิตวันนี้ จะไม่สามารถพัฒนาขึ้นได้ ดังนั้นการเลือกตั้งที่จะถึงเนี่ย ท่านไม่ต้องเลือกนักการเมือง ท่านไม่ต้องเลือกพวกเรา นะแต่ท่านเลือกตัวท่านเอง ท่านเลือกว่าท่านต้องการอนาคตที่มันจะดีขึ้น ต้องการที่จะได้รับการช่วยเหลือดูแล จากภาครัฐหรือไม่ ถ้าท่านไม่ไม่ต้องการก็อยู่วิถีชีวิตเดิมๆก็เลือกคนเดิมไป ท่านก็ได้เดิมๆเดี๋ยวก็เดือดร้อนเดี๋ยวก็ร้องเรียนเดี๋ยวก็น้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างเดี๋ยวถูกรังแกเดี๋ยวถูกยัดข้อหา นะก็จะอยู่ในวังวนเดิมๆแต่ท่านต้องการพ้นจากวังวนเดิมๆหาวิถีชีวิตที่ใหม่ขึ้น ท่านตัดสินใจเลือกตัวท่านเองนะเลือกใจท่าน ว่าท่านจะเลือกคนที่ช่วยเหลือท่านได้จริงๆหรือจะเลือกแบบคนที่ดีแต่พูดเอาเงินมาหว่าน แล้วก็สร้างความรำคาญให้กับท่านเหมือนเดิม ท่านตัดสินใจเอา นะเร็วๆนี้ ผมอาจารย์เต่านินจา จะลงไปพบกับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ณเวลานี้เราก็ยังเดินและก็ผลักดันเกี่ยวกับเรื่องของการทำบัตรชาติพันธุ์อยู่ นะฮะ ในหลายพื้นที่ นะครับ ซึ่งเราเดินมากับท่านสสสุธาประทีป ณ ถลางเราศรัทธาท่านนะครับ ถึงเราไม่ใช่คนของท่านนะฮะแต่เราศรัทธาท่าน ส่วนผม พอใจที่จะไปชมไปเชียร์พรรคใดนั้นมันเป็นสิทธิของผมนะฮะใครก็ห้ามผมไม่ได้ ผมก็จะเลือกพรรคที่เข้าใจประชาชน ไม่ใช่เลือกพรรคที่เข้าใจเรื่องของ แข่งขันในการที่จะลงสสเอาเงินหวานเอาเงินแจก นะแล้วก็เอาเงินฟาดหัวเราอย่างเดียวไม่ใช่ นะครับ ถ้าพรรคใดไม่เข้าใจประชาชนเราก็คงบอกกับพ่อแม่พี่น้องเลยครับว่าอย่าเลือกเลือกไปก็ไร้ประโยชน์นะวิถีชีวิตเหมือนเดิม สี่ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา เราเคยหลุดพ้นเรื่องอย่างนี้หรือไม่ แต่ระยะเวลาสาม สามสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราเริ่มเห็นเห็นแสงสว่าง เนื่องจากเราเดินกันอย่างจริงจังจริงใจนั่นเองนะครับ เราทำงานโดยที่ไม่เคยไปขอค่ารถค่าน้ำมันจากท่าน ไม่เคยไปขอข้าวกิน ไม่เคยขอแม้แต่กาแฟสักแก้ว แต่เราขอเพียงอย่างเดียว ท่านเลือกคนที่ช่วยท่าน อย่าเลือกคนที่เป็นแล้วกลับมาทำลายท่านเท่านั้นเอง สำหรับวันนี้ ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ